สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมากดเคลมเหรียญนะครับ Vlaunch นะครับหลังจากที่เราไปลงทะเบียนนะครับรับเหรียญฟรีๆนะครับจากแพลตฟอร์ม Vlaunch นะครับแพลตฟอร์มนี้คือแพลตฟอร์มอะไรนะครับก็เป็นแพลตฟอร์ม Launchpad อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราสามารถเป็นต้นสายได้นะครับก็คือแพลตฟอร์มนี้เขาอาจจะใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับในการโปรโมทนะครับเกี่ยวกับพวก ไอ พี โอ นะครับต่างๆที่เข้ามาในโปรเจกต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คือ partner ที่ที่ที่ back อ่ะก็จะเป็นช่อง YouTube ต่างๆนะครับเยอะมากเลยนะครับแสดงว่าโปรเจกต์ที่เข้า ที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะมีช่อง YouTube พวกนี้เป็นคนโปรโมทให้นะครับก็ถือว่าอ่า เรียกว่าอะไรอ่ะโคตรแบบโฆษณาได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเขาใช้สื่อนะครับของ YouTube ในการโปรโมทแสดงว่าโปรเจกต์ต่างๆที่เข้าใน ในแพลตฟอร์มของ Vlaunch เนี่ยรับรองว่ามีคนสนใจนะครับและ อ่าเรียกว่าอะไรคนเข้ามาซื้อเหรียญเยอะแน่นอนนะครับก็แพลตฟอร์มเขาเปิดให้แจกเหรียญฟรีนะครับผมก็เลยเข้ามานะครับรับเหรียญฟรีนะครับตอนนี้มูลค่าเหรียญเท่ากับประมาณหนึ่งกว่า ยู เอส ดอลลาร์แล้วนะนี่ หนึ่ง VPad นะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ยู เอส ดอลลาร์เขาแจกเหรียญฟรีนะครับบางคนได้เป็นพัน VPad เลยนะคือได้เงินแบบฟรีๆอ่ะ สามหมื่น บาทนะครับของผมได้มาทั้งหมดสามร้อยนะครับ อ่ะขั้นแรกเพื่อนๆจะต้องมี MetaMask นะครับ วิธีการสมัคร MetaMask ก็ YouTube เลยนะครับมีคนสอนเพียบเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยน chain นะครับเป็น chain Polygon นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินนะครับพอล็อกอินเสร็จปุ๊บก็กดมาที่ dashboard นะแล้วก็จะเจอโปรเจกต์แบบเดียวกับผมนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับแล้วกดเคลมได้เลยแต่การที่จะกดเคลมเนี่ยอ่ามันอยู่บน chain Ethereum เนาะเพื่อนๆจะต้องมี Ethereum ไว้จ่ายค่าธรรมเนียมหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าค่าแก๊สนะครับทีนี้ผมก็เลยจะต้องโอน Ethereum เนาะเนี่ย Ethereum เนี้ยนะครับเข้า MetaMask ผมนะครับวิธีการก็กดนะครับ withdraw ได้เลยเนาะ แล้วเขาก็ถามว่าจะโอนไปที่อยู่ไหนนะครับก็เปิดไป MetaMask ขึ้นมานะครับ อ่าแล้วก็ปรับเป็น Network นะ Ethereum นะครับมันมีหลายอันนะเพื่อนๆก็ตั้ง Ethereum นะก็ copy address นะครับเอามาวาง นะครับพอวางเสร็จก็ใส่นะครับจำนวนที่เราจะเอา Ethereum ไปนั่นแหละนะครับ อ่ะไม่มีอะไรละแล้วกด submit ได้เลยอ่าเราดูด้วยว่า chain ถูกไหม chain Ethereum นะ อ่าโอเคแล้วก็กดได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม นี่ก่อน ใช้รหัสยืนยันตัวตนก่อนนะเวลาถอน แล้วก็ใช้รหัส two factor นะครับเพื่อป้องกันอีกรอบหนึ่ง จริงๆมันต้องยืนยันเบอร์โทรนะแต่ผมไม่ได้ยืนยันเพราะว่ากระดานเทรดตัวนี้ผมเอาไว้ขายเหรียญต้นน้ำของผมขายอย่างเดียวมีหน้าที่ขายปุ๊บโอนเงินกลับขายปุ๊บโอนเงินกลับเลยนะครับ ก็วันนี้จะมีเหรียญต้นน้ำอีกตัวหนึ่งมาด้วยนะ ในส่วนของตัว Meta นะตัว Meta เนี่ยผมได้เหรียญต้นน้ำผมได้วงเงินซื้อต้องหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ต่ำๆก็ตีไปสิบเด้งอ่ะ นะครับจากหกร้อยก็เป็น หกพัน นะครับเพราะโปรเจกต์โหดอยู่นะครับเดี๋ยวรอนะครับรอมันส่งนะครับเหรียญ Ethereum เข้า MetaMask แล้วเดี๋ยว ก็ค่อยมาทำกันต่อนะครับขั้นแรกเลยเนี่ยผมก็จะนั่งดูเนาะคือเดี๋ยวพอเราเคลมเหรียญเสร็จใช่ไหมเราได้เหรียญ Vpad เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเหรียญ Vpad มาเททิ้งนะครับเป็นดอลลาร์นะครับ ก็คือเหมือนได้เงินฟรีอ่ะเพื่อนๆได้ได้เงินฟรีมาเนี่ยสามร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะก็ถ้าหักค่าแก๊ส นะครับเมื่อกี้ผมเห็นค่าแก๊สอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ยู เอส ยู เอส ดอลลาร์เนาะก็กดเคลมรอบนี้ก็โดนไปละห้าสิบ นะครับแล้วก็ไปขายที่ยูนิก็โดนอีกห้าสิบแสดงว่าต้นทุนเราอ่ะหนึ่งร้อยแสดงว่ากำไรเราอ่ะเหลือทั้งหมดสองร้อยแปดสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับก็เป็นเงินฟรีนะเพื่อนๆคือโลกนี้โลกคริปโตอ่ะมันหาเงินฟรีได้ง่ายๆมากเลยนะครับ สองร้อยแปดสิบสี่เนี่ย แค่นี้แค่นั่งแค่นั่งคลิกไปคลิกมาได้ตังค์ละหมื่นหนึ่งเพื่อนๆมันมันง่ายมากเลยนะ นะครับก็ผมมีสอนอยู่ในกลุ่มนะในกลุ่มผมก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะเอาพวกโปรเจกต์ ไอ ดี โอ โปรเจกต์แบบแจกเงินฟรีอ่ะเอาไปแจกให้เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นผมดูก่อนว่ามันมาหรือยัง ยังไม่มาเนาะรอก่อน มันโอนนานนะ Ethereum นะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวพาระหว่างระหว่างรอ Ethereum นะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับโปรเจกต์ ที่จะเปิดขายเหรียญนะครับที่ผมพูดถึงนะครับอันนี้เป็น chain ของ Solana นะครับผมใช้แพลตฟอร์มของ Solanium นะครับ ขั้นแรกก็ ล็อกอินไปเลยนะครับกระเป๋า Phantom นะเพราะว่าอันนี้มันไม่มี MetaMask นะใน chain ของ Solana นะครับ อ่ะ เนี่ยโปรเจกต์เนี้ยกำลังจะเปิดขายเหรียญนะครับในอีกสิบชั่วโมงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมถูกรางวัลเนาะ เนี่ยหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนาะขั้นแรกเลยก็ขายเททิ้งอย่างเดียว นะครับ อืมแจกเหรียญแล้วเหรอ อ๋อยังไม่แจก คือเว็บไซต์มันปรับมันปรับบ่อย นะครับเหมือนเขาพัฒนาช่วงเนี้ย ยังไม่แจกเนาะ ดูก่อน น่าจะยังไม่แจกนะครับ เหรียญเมตา เดี๋ยวต้องรอก่อน อ่ามาแล้วนะ ใช่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย อืม เดี๋ยวต้องรอที่อยู่ contact ของเหรียญนะน่าจะแจกในอินสตาแกรมมั้งเดี๋ยวผมรอก่อน ไม่แน่เขาจ่ายเขารู้สึกว่าเขาแจก เอ็น เอฟ ที ด้วยมั้งถ้าถ้าไม่แน่ใจหรือยังไงเนี่ยแหละ น่าจะเป็น N เอ็น เอฟ ที ด้วยนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นที่อยู่กระเป๋าของ MetaMask ผมนะครับ อ่าแล้วก็รอนะครับแล้วมันมีโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งนะนี่ตัวนี้นะครับ Galaxy War เป็นเป็นโปรเจกต์เกมนะครับ whitelist จะจะปิดอีกสิบสองชั่วโมงนะครับเพื่อนๆก็มาทำกันได้นะ นะครับ whitelist เขายังเขายังเปิดอยู่นะครับเพื่อนๆก็เนี่ยมาโซเชียลเนี่ย นะครับ มากด Twitter Instagram ให้เขาอ่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆถูกรางวัลก็ได้สิทธิ์ซื้อเหรียญเนาะ นะครับ เอ๊มาหรือยัง ยัง ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆมาแล้ว อ่ะพอมาแล้วทำยังไงต่อนะครับต่อไปก็กดเคลมได้เลยนะครับ เนี่ยกดเคลมนี้ นะครับแล้วก็จ่ายค่าแก๊สให้เขาหน่อย อ่ะประมาณนี้นะ ก็เท่าไหร่อ่ะสี่สิบเอ็ด แล้วก็น่าจะรอนะครับรอเหรียญมันมันเข้ากระเป๋านะแต่เห็นมีเพื่อนๆหลายคนเขาบอกว่ากดเคลมไปแล้วเหรียญไม่เข้าอ่ะไม่รู้เป็นอะไร นะครับผมก็ต้องลองนะเพราะว่า ถ้าไม่กดก็ไม่รู้อ่ะเออนี่ออกไหม คือถ้าคือถ้าไม่กดก็ไม่รู้ มันเลยต้องกดนะครับเพื่อนๆ คือในกลุ่มเขาแบบมีบางคนแบบจ่ายค่าแก๊สไปแล้วเงี้ย เหรียญมันมันไม่เข้าร้องเลยนะ เดี๋ยวผมไปดูเพื่อนๆในกลุ่มไอ้ Discord ก่อนว่า ได้เหรียญกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะ เออเข้ากันไหม ผมน่าจะเข้าอยู่นะอ่ะไปดูซิเข้าไหมเนี่ย ไม่เข้านี่จ่ายค่าแก๊สฟรีเลยนะ คือนี้มันเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะคือทุกคนก็ใหม่กันหมดอะเพื่อนๆคือมันใหม่กันหมดเลยอะ เออเข้าโล่งหน่อยโล่งอก คุ้มไหมเพื่อนๆกดเคลมไปสี่สิบ ได้ตังกลับมาสี่ร้อยหกสิบสอง อืมคือง่ายมากเพื่อนๆตังในโลกออนไลน์คือมันง่ายมากเลยแล้วทำไงต่อนั่นน่ะสิเพื่อนๆทำไงต่อ คิดก่อน เพราะว่ามันเอาไป stake ได้นะ เนี่ย ดูดิเพื่อนๆมันเอามา stake แล้วดูดิ มันรับโบนัสเพิ่มนะ แล้วก็ถ้าเรา stake เนี่ย เราก็จะได้เรียกว่าอะไรเนี่ย อ่า เหรียญต้นน้ำอ่ะ เราจะได้ซื้อเยอะ ซื้อเยอะขึ้น แต่คำถามคือ ราคาเหรียญอ่ะ มันจะร่วงต่อไปอีกหรือเปล่า หรือว่ามันจะดีดแล้ว นี่เนี่ยคือคือความยากนะครับ เดี๋ยวดูดิ ราคาเหรียญมันร่วงไหมเนี่ย มันมันกี่แล้วแหละละ กลัวมันกลัวมันมันไม่ลงอ่ะเพื่อนๆกลัวว่าแบบแบบ คือขายหมูไปแล้วมันไม่ร่วงแล้วอ่ะ คือมันไปต่อมันไปแบบปื๊ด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 เลยทำไงเนี่ยซวยเลยนะเนี่ย เอาไงดีเพื่อนๆถือไว้ไหมคือเงินฟรีอ่ะคือคือถ้าขายตอนนี้ก็ได้หมื่นหนึ่งอืม หรือถ้าไม่ขายก็เป็นเหรียญของเขาอ่ะ คือเหรียญแจกฟรีอ่ะ นั่นนะสิ แต่มันเป็นโปรเจกต์ต้นน้ำอ่ะเพื่อนๆ ผมมองว่าผมจะซื้อเพิ่มนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะดอยหรือเปล่านะ เอาไงดี ขายไหมแล้วค่อยซื้อใหม่ ถ้าซื้อใหม่ถ้ามันแพงกว่านี้ก็เรียบร้อยเลยนะ เอาไง เอาไงดี ขายได้ไหมเออขายก็ขาย อืม เนี่ย ขายขายก่อนแล้วกันเนาะเพื่อนๆ คือส่วนมากไอ้พวกโปรเจกต์พวกนี้เวลามันเข้ากระดานมา มันจะรูดก่อนนะ มันจะรูดลง อ่า ดูอย่างพวก ไอ้พวกเนี้ย เหรียญ เหรียญ เหรียญสลิมอะเวลามันเข้ากระดาษ มันเข้ากระดานเทรดมาปุ๊บมันรูดเลยนะ เนี่ย มันมันก็ไม่รูดนี่หว่า <laughs> มันก็ไปต่อเลยนี่หว่า โอ้ยปวดหัวเลย ขายก่อนแล้วถ้าขายอีกเอาไงดีวะเนี่ย ขายแล้วกันเพื่อนๆ เอาเป็นตัวอย่างให้ให้ให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าวิธีการทำมันทำยังไงนะครับ ก็ ประมาณนี้อ่ะทำไมมันสวอปไม่ได้อ๋อหลุดเหรอ อ๋อ มันต้องจ่ายนี่ก่อน เหมือน เหมือนเรียกว่าเปิดประตูอะเออ เออ เออ ยู เอส ดี ซี ใช้เหรียญ ยู เอส ดี ซี ก็ได้นะ ขายเป็น หรือจะขายเป็นอะไรดี ขายเป็น Ethereum ไหม เพราะมันอยู่เชน Ethereum ไง คือเราก็ต้องถือ Ethereum ถือเป็นสกุลหลักของเขาไปอ่ะ เออ ถ้าอย่างเงี้ยก็ได้อยู่ แล้วถ้าเราจะซื้อเพิ่มแล้วก็โอน Ethereum เข้ามา นะครับ เอาแบบนี้ไหมแบบนี้ก็ได้นะครับ จ่าย โอ้โห ดูเดือดเหลือเกิน ยี่สิบเหรียญ ค่า ค่า ค่าเปิดประตูนะครับ แล้วก็จ่ายอีกค่า ค่าแก๊ส โอ้โห ค่าแก๊สขึ้นอีก อืม ต้องรอค่าแก๊สมันลงอ่ะ เมื่อกี้มันสี่สิบกว่าแล้วมันขึ้นมาห้าสิบหกแล้วอ่ะ โอ้โห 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 กดไม่ลงเลยเพื่อนๆ ผมกดไม่ลงเลยอ่ะ งั้นไม่ขายดีไหมตัดสินใจแล้ว ไม่ขายแล้วกันเงินฟรีเพื่อนๆ คือเงินฟรีเลยตอนนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นใช่ไหมอนาคตมันอาจจะเป็นหนึ่งแสนก็ได้เนาะเออไม่ขายแล้วกันเพื่อนๆอืม อันนี้มันมันซื้อเพิ่มดูมันซื้อเพิ่ม มันซื้อเพิ่มอีกสามพันกว่านะมันมีคนซื้อเพิ่มนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูก่อน มันก็มีคนขายใช่ไหมแล้วมันก็มีคนซื้อเพิ่ม เนี่ยก็พันกว่าเหรียญสามพัน เออ งั้นไม่ขายดีกว่าเพื่อนๆ เออเอาตามนี้แล้วกันคือกดไม่ลงจริงๆ คือคือคือกดไม่ลงจริงๆเพื่อนๆคือค่าแก๊สมันแพงไงคือกดไม่ลงจริงโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็เพื่อนๆก็แค่กดกดนี้ใช่ป่ะแล้วก็จ่ายจ่ายค่าเปิดประตูไปก่อน นะครับเหมือนกับแบบเปิดเปิดประตูว่าเราจะทำธุรกรรม Vpad กับ Ethereum นะอ่าแล้วพอเปิดประตูเสร็จใช่ไหมก็จ่ายค่าแก๊สอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะได้นะครับเป็นเหรียญ Ethereum หรือเหรียญอะไรก็ตามที่เพื่อนๆจะแลกอะนะครับ reject แล้วกันกดไม่ลงจริงๆเพื่อนๆ ขอขอขอถือแบบเงินทิปไว้กันเงินที่เขาแจกฟรีอ่ะอย่างอย่างน้อยก็มันมันคือเงินฟรีอ่ะเพื่อนๆเนี่ยถือไว้เงินฟรี นะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จบเท่านี้นะส่วนเพื่อนๆก็ติดตามโปรเจกต์ได้ใน ห้องไลน์นะครับแล้วก็ทิแล้วก็ Discord นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ